แล้วก็ยังมีคอลัมน์ดีๆอีกด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนครับที่มีปัญหาทางบ้านนะครับไม่ใช่หมายถึงปัญหาครอบครัวทะเลาะกันในแบบนี้ไม่ได้นะฮะหมายถึงปัญหาที่บ้านเนี่ยไม่ลงตัวเรื่องของการออกแบบการดีไซน์นะครับรายการเราช่วยได้นะครับก็ส่งแผนบ้านของคุณนะครับแล้วก็รูปถ่ายนะครับมาที่เว็บไซต์ของเราครับ
ครับ
www.decmediathailand.com นะครับเข้ามาได้เลยนะครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะสาวๆหลายๆคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่รักแฟชั่นนะคะอดไม่ได้ที่เวลาเห็นรองเท้า
ครับ
เวลาไปช้อปปิ้งต่างๆ
อืม
ครับ
นะคะ ก็จะซื้อมาเยอะมากเลยจนบาง่ทีตู้ที่บ้านของเราเนี่ยล้นออกมาแล้ว
ใช ท่วม
สาวคนนี้ด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าจะเก็บยังไง สาวคนนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเราก็เลยมีทิปที่ดีนะคะ ในการจัดเก็บรองเท้าให้เป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นค่ะไปดูกันเลยนะคะ
ครับ
กับเคล็ดลับดีๆจาก Home Decorative Product ค่ะ
ครับ
ครับ
หากคุณกำลังมองหาอุปกรณ์ประกอบเฟอร์นิเจอร์ที่เน้นในเรื่องของคุณภาพ และสามารถตอบสนองในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างแท้จริง ที่ Home Decorative Product เราคือผู้นำเข้าอุปกรณ์ประกอบเฟอร์นิเจอร์ที่มีคุณภาพจากต่างประเทศทั่วโลกค่ะ ซึ่งทำให้คุณมั่นใจว่าเมื่อคุณก้าวเข้ามาที่ Home Decorative Product สิ่งที่คุณจะได้รับกลับไปก็คือการบริการที่แสนประทับใจ รวมไปถึงอุปกรณ์ประกอบเฟอร์นิเจอร์ที่มากด้วยคุณภาพด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งแบรนด์ชั้นนำที่ได้ผ่านการคัดสรรจาก Home Decorative Product เปก้าค่ะ ที่จะให้คุณได้สะดวกสบายกับฟังก์ชันการใช้งานหลากหลายรูปแบบ รวมไปถึงชุดอุปกรณ์เสริมสำหรับการจัดเก็บต่างๆ โดยเฉพาะชุด Shoe Rack ชุดจัดเก็บที่เหมาะสำหรับสุภาพสตรีที่รักในการสะสมรองเท้า ชุดอุปกรณ์มีให้เลือก 2 ดีไซน์ เป็นชั้นวางแบบตัวถาด และชั้นวางแบบตะแกรงค่ะ โดยชั้นวางแบบตัวถาดจะเน้นการจัดเก็บทั้ง 3 ระดับ ชั้นบนสุดจะเป็นตะแกรงสำหรับจัดเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาด และ 2 ชั้นล่างเป็นถาดวางแบบดึง ใช้งานสะดวกด้วยการดึงรางออกจากตัวตู้ ถาดวางเล่นดีไซน์ด้วยตัวร่อง เพื่อรองรับสิ่งสกปรกที่ติดมากับรองเท้าค่ะ และสามารถยกออกไปทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะคะ ส่วนชั้นวางแบบตะแกรงเหมาะสำหรับการจัดเก็บที่จะช่วยให้คุณมองหาได้ง่าย และต้องการจัดเก็บรองเท้าได้ในจำนวนมากยิ่งขึ้นค่ะ เหมาะสำหรับสาวๆ และคนที่รักรองเท้าเป็นชีวิตจิตใจจริงๆ ค่ะ และนี่ก็เป็นอุปกรณ์ fitting ดีๆ จาก Home Decorative Product ที่วุ้นนำมาฝากค่ะ
อันนี้เรียกว่าเหมาะมากนะครับกับสาวๆที่มีรองเท้าเยอะๆนะครับเห็นแล้วต้องกรี๊ดเลยแหละเพราะว่ามันใช้ดีแล้วก็สวยมีดีไซน์ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
ใช่ครับและในช่วงต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจะได้ดูวุ้นเส้นนะครับประดิษฐ์ของใช้ในการตกแต่งบ้านนะครับน่ารักน่ารักนะครับ
ครับ
ใช่
สัปดาห์นี้ทำอะไรครับวุ้น
วันนี้นะคะวุ้นก็จะทำกระถางต้นไม้แต่ว่าไม่มีต้นไม้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่
อ้าว
อืม
จำเป็นต้องแบบมานั่งรดน้ำทุกวันทุกวันก็ต้นไม้มีเยอะแล้ว
อ๋อ
เพราะ
ครับ
อ่า
ฉะนั้นเราก็ขอเป็นดีไซน์เก๋ๆแล้วกันนะคะไปดูกันเลยว่าวุ้นจะทำอะไรค่ะกับช่วงโชว์รีล
ครับ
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 ช่วงโชว์เรียลในวันนี้นะคะวุ้นจะมาสาธิตการทำกระถางน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งปกติกระถางต้นไม้มันก็ดูเป็นกระถางต้นไม้อยู่แล้ว แต่ว่าเราจะมาทำเป็นไอเดียที่ไม่เหมือนใครนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ ก็มีดังนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นกาวค่ะ เป็นปืนกาวนะคะ แล้วก็มีถุงเท้านะคะ สีสันตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็มีกระถางนะคะที่เป็นสำเร็จรูป มี Oasis นะคะ แล้วก็มีสีโปสเตอร์สีดำนะคะ มีพู่กัน มีไม้เสียบลูกชิ้น แล้วก็มีแผ่นไม้อัดนะคะ ขนาด 10 คูณ 15 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ชอล์กค่ะ แค่นี้นะคะก็คืออุปกรณ์ที่ต้องเตรียมค่ะ มาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเราต้องเตรียมเป็นกระถางต้นไม้นะคะ ซึ่งกระถางต้นไม้เนี่ยเราก็จะเอาแบบที่เป็นขนาดใหญ่หน่อยแล้วกันนะคะ จะได้มองเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็ต้องมีต้นไม้อยู่ด้วยค่ะวุ้นขอเลือกถุงเท้าต่อเลยนะคะ ถุงเท้าวุ้นขอเลือกลายนี้ละกัน เสร็จแล้วนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็เหมือนใส่ถุงเท้าเลยนะคะ แต่ว่าเอากระถางต้นไม้ใส่ลงไปนะคะ
I shot the sheriff.
ตอนนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วนี่นะคะ เราก็จะค่อยๆย่นถุงเท้าขึ้นไปนะคะ ให้ดูเรียบร้อยมากขึ้นนะคะ เพราะตอนนี้ยังดูข้างบนไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ค่ะ
I shot the sheriff.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำอุปกรณ์ต่อไปเลยดีกว่านะคะสำหรับไม้อัดแผ่นนี้นะคะ เราจะทาสีดำลงไปนั่นเองทาให้ทั่วแผ่นเลยนะคะ
Set your spirit free, come with me, keep on. Set your spirit free, feel the light. Set your spirit free, come with me, keep on. Set your spirit free, feel the light.
เทคนิคที่จะทำให้สีเรียบเนียนนะคะ ก็คือทาสีไปในทางเดียวกันนะคะ เทคนิคนี้นี่ก็จะช่วยให้ไม่มีรอยขรุขระนะคะ แล้วก็ทำให้สีทุกอย่างเนี่ยกลมกลืนกันมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับแผ่นไม้ของเรานะคะ แค่นี้นะคะก็ปล่อยไว้ให้แห้งก่อนค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มมาทาสำหรับไม้เสียบลูกชิ้นนี้เลยนะคะ แล้ววิธีทาที่ง่ายดายยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือปักไปที่ก้อน Oasis นี่นะคะ ทั้งสองแท่งเลยนะคะ ก็ทำให้ไม่เลอะมือแล้วก็ทาได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยไว้ให้แห้งค่ะ ตอนนี้นะคะมาถึงแผ่นไม้สีดำนะคะ ที่แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้ชอล์กนี่แหละค่ะ เขียนข้อความหรือว่าวาดรูปอะไรสวยๆลงไปนะคะ ตามที่เราชอบเลยค่ะ
Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงตรงไม้ตรงนี้บ้างนะคะ เราก็ใช้ปืนกาวค่ะ ติดไว้ข้างหลังนะคะ จากนั้นนะคะก็นำกระถางที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอาป้ายนี้มาปักลงไปเลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระถาง DIY ของวุ้นค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยพี่วุ้นหามาได้ทุกสัปดาห์เลยนะครับแบบนี้เนี่ยผมต้องแอบไปทำนะครับไปมอบให้สาวๆในวันโอกาสดีๆปีใหม่มอบให้อย่างเงี้ย
ครับ
แหมได้ข่าวว่าไม่ต้องโอกาสดีๆหรอกก็ให้ได้ทุกวันอยู่แล้วนะคะ
โอ้ยดีนะ มอบให้ตลอดแหละนะครับ แต่ว่าใครอยากดูเคล็ดลับดีๆแบบนี้ทำไม่ยากด้วยนะครับเข้ามาได้เลยที่เว็บไซต์นี้ครับ
ครับ
www.decmediathailand.com นะครับแล้วคลิกไปตรง
ครับ
TV PROGRAMME นะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากๆ
ครับ
ครับ
เลยนะคะ ที่มาร่วมรายการวันนี้รวมถึงสถานที่ถ่ายทำวันนี้ด้วยนะ
ครับ
ครับ
คะที่ Rhythm รัชดาโดย AP นะคะ แล้วก็เสื้อผ้าพิธีกรจากไฮบิดค่ะ
ครับ
ใช่แล้วครับและสำหรับสัปดาห์หน้านะครับช่วงโชว์เคสของเราเนี่ยนะครับเราจะมาทำการตกแต่งบ้านนะครับที่ได้ชนะไปจากการประมูล
ครับ
จริงเหรอคะ
นะครับบ้านเก่านะครับแล้วมาทำให้สวยขึ้นสวยยังไงนั้นติดตามชมกันนะครับ
โอ้อยากเห็นจัง วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราทั้ง4คนต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ